รักเป็นน้องที่น่ารักอีกคนหนึ่งนะครับนี่ฝากเธอด้วยแล้วกันตอนนี้เธอจะมีอีกหลายรายการที่เธอได้ทำได้ประกวดแล้วก็รายการเขาก็เจ๊งหลายรายการ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เล่นหนัง
หลังอะไรคะ
สองสิงเปิดซิงยายค่ะ
ฮะ สองสิ่งคนสิ่งใหญ่
เล่นเป็นยาย
เออ
เล่นเป็นยาย
ขอบคุณทุกท่านยังไงยังไงฝากแฟนคลับ BrightNest ติดตาม follow ด้วยนะคะ
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
ว้า
นี่คนที่ไหนนี่
บ้านอยู่กรุงเทพค่ะ
บ้านกรุงเทพเหรอ
ฮัลโหล
ฮันแลนด์
นี่ BrightNest BrightNest ทั้งนั้นเลยอ่ะ
เออ
ทำป้ายไฟกันที่ไหนลูก
ใช่
มันมากแรงนะ
รู้เรื่องไหมมากแรง
มากเลยนั้น
มากแรงแปลว่าเยอะ
ขอบคุณนะคะวันนี้ happy birthday พี่กองด้วยที่เป็นพี่ที่
เราลูกกันอืม
ที่หัวหมิ่นนะยังไม่ได้ซัก
มีมี
ไม่ได้ซักหัวหลายวันแล้ว
ไม่ซักหัวเปลี่ยนนะ
เอาคณะเดี๋ยวให้พี่กองเต้นต่อเรา
พอตามนี่เมื่อยเมื่อยตุ้ยแล้วเนี่ย
นี่เอา
ยืนเมื่อยตุ้ยไว้เลย
พอแล้ววันนี้
เออพอเลย
เอาข้างล่างไม่ได้เต้นทีอ่ะ
ไม่ยอมเต้นนี่คนแก่เองเอ้า
อ้าว หรือว่าพันนั้นน่ะ
ลืมตัวเหรอเออไปว่าก็พลือหรอกอ่า
แก่กว่าครูตาลมีเหรอ
มีเอ้าอยู่ว่าเขาเหล่าตาหายสักเปรตเด็กนี้
ขอโทษค่ะ นั่นแหละนะ
อันแหละนะเออพอ
เออโอเคค่ะขอบคุณทุกท่านค่ะ
เอาคุณลูกจานลูกจานค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ลูกจานเอาคุณศิลปินด้วยอ่ะ
ลูกจันค่ะ
ต้องขอดูคิวนะฉันลืมหมดเลยเห็นไหม
หมดละเลิกเลิกกอง
เลิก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 มามามาตอนนี้ ฮันซิวา ไม่สปอนเซอร์ครับขอที่ผมให้สปอนเซอร์หน่อย
เออ
เค พี เอ็น Academy ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับมาดูมือนะ เค พี เอ็น Academy มีตัวแทนมาไหมฮะ เค พี เอ็น
ไม่มีค่ะไม่มีใคร
ไม่มีครับ ไม่มีคุณดาวคุณดาวคุณนกบาย
ไม่มีใครอยากมาเลย ค่ะ
ธนชาติประกันภัย
เอ๊ะทางด้านนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอตัวแทนหน่อยครับธนชาติประกันภัยครับเรียนเชิญครับ
ขอตัวแทน
พี่โหนมมาใครเฮอมาตาไฮ
มาถ่ายรูปสวยๆพี่
มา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 เรามีของที่ระทึกให้นะครับ
ระลึกค่ะ
ที่เห็นนั่นแหละอันนั้นแหละพี่เอาไปครับไปติดออฟฟิศ ตังพี่ทั้งนั้นแหละเนี่ยเอาไป ตังหมันเพไม่ใช่ของเพื่อน ขอบคุณครับพี่หนุ่มครับคุณหนุ่มจากธนชาติครับ
เย้ขอบคุณ
พี่หนุ่มคร
ธนชาติประ
ค่ะขอบคุ
ับ
กันภัยเอาขึ้นครับเชิญ
ณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับขอบคุณแฟนๆที่ยังหนาแน่นเป็นแฟนพี่ชาย
ไม่ลองแล้วพี่พอละ
ครับ
ขอบคุณนะคะคุณพี่หนุ่มตัวแทนจากธนชาติประกันภัยเย่
ประกันภัยตาทางนี้ค่ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่หนุ่มคุณครับพี่หนุ่มบอกว่าเดี๋ยวปีหน้าวันเกิดเป็น
ขอบคุณค่ะ
outdoor
อ่า
เออจาก in the park
อ่า
เราสนุกกัน in the park ตอนนี้เป็น indoor
โอเคขั้นต่อไปพี่ก้อง
มุลลิอ่าเดี๋ยวเพิ่ง คาเฟ่ชูดบีแบงคอก
เออ
อันนี้อันนี้พูดเลยว่าผมอ่ะพอนึกว่าเฮ้ยชูดมีอะไรเราจะนึกถึงเขาตลอดเวลาเราแบบว่าไม่มีตังค์เราชูดเนี่ยอยากทำคอนไม่มีตังค์เลยอีกแล้วมาหากูอีกแล้วไม่มีตังค์มาหากูตลอดชูดเป็นทุกๆอย่างนะครับเพราะว่า
อยู่ไซคะ อืม
ผมเข้าไปหาเขาแล้วบอกว่าเฮ้ยวันเกิดปีนี้เนี่ยครูก้องอยากจะแบบ donation อะทำอะไรดีครูก้องจัดคอนเสิร์ตเลยไม่มีไม่มีทีมนะเออเดี๋ยวชูดช่วยชูดช่วยทุกอย่างตั้งแต่วันแรกจนวันนี้ดีลงานให้หมดทุกอย่างทีมงานของชูดน่ารักมากมีชูดและมีน้องอ้อมมีทีมงานพี่ใสทุกคนขอได้ปรบมือให้กับชูดบีคาเฟ่ครับขอเชิญขึ้นมารับมอบของที่ระทึกครับชูดบีครับ
เย้ โอ้สุดยอดมากครับ
น้องชูดน่ารักมากจริงๆแล้วน้องชูดเขาจะมีโปรเจกต์ดีๆอีกมากมายนะครับน้องชูดนี่นี่ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา อันนี้ยอดบริจาค อ๋อเอาไว้ก่อนที่เธอเธอขึ้นมารับของก่อน ชุดนี้น่ารักเขาชุดเป็นแฟนคลับจาก เอ เอฟ แปด จริงๆชุดติดตามทุก เอ เอฟ นะครับแต่วันนั้นเนี่ยเราฉลกกันตรงที่ว่าเขาเอาคุกกี้นิ่ม คุกกี้บราวนี่นิ่มเข้าไปในบ้าน
อ๋ออันนั้นคือ
ฟินมากถึงนั้นนี่แหละที่ฉันให้เธอไปกิน
มันหมดอายุแล้วใช่ไหมตอนนั้นนะที่มันนิ่มๆมันต้องกรอบๆเลย
ไม่ใช่ นกทำ ชุดครับชุดเปิด catering ด้วยนะครับใครสนใจแนะนำเลยนะครับจริงๆวันนี้เขามาด้วยใจทำด้วยใจทุกอย่างฉะนั้น catering ของชุดอร่อยมากผม confirm ว่าบราวนี่เขาอร่อยมากเคยให้นกกิน
พอแล้วน้องบอกพอแล้ว
นะครับแล้วคุกกี้นิ่มอร่อยมากอ่ะขอบคุณชุดขอบคุณมากครับที่รักขอบคุณที่เอื้อกันมาตลอดช่วยคุณกองด้วยตลอดนะอ่ะขอบคุณรับครับรับเอาไปติดที่ร้านรู้เรื่อง
ขอบคุณค่ะขอบคุณชุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฉันจะให้นาย
โอเคท่านต่อไปพี่ก้อง
แสงสีเสียงเราเพียบพร้อมขนาดนี้ขอขอบคุณครูซาวจากพี่โรดครับคุณโรดครับพี่โรด
ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่โรจน์ค่ะเชิญค่ะ
พี่โรดนี่ทำให้ทุกอย่างวันนี้ฟรีหมดเลยของพี่โรดไฟแสงสีเสียงซาวเป็นไงดีมาก
โอ้เลิศ เลิศ เลิศดีมาก
ธนาชาติเตรียมตัวจัดงานดิวเลยเออ
เอ อ และบอกเลยว่าทีมซาวสีแสงสีเสียงในของพี่โรจน์นี้นะคะทำพวกเราเป็นฝ้ากันทุกคนเลย
ใช่ครับ
เพราะว่า
แสงแรงมาก
แสงแรงมากฟ้าหมดเลยนะคะขอบคุณพี่โรดครับขอบคุณพี่โรดที่ไหนพี่โรดมารับหน่อยเร็วมามามา
เออ พี่โรจน์ขอบคุณค่ะ
มาตาหายาย มันมานี่มา อยู่ไหนไม่เอาเออตับใจไหม
ไม่เอา
ต่อไป
โอเคขอบคุณค่ะ
อาหารที่เราได้ทานทีมงานได้ทานกันอร่อยอร่อยนะครับทุกมื้อตั้งแต่เมื่อวานแล้วมีสองเจ้า
ค่ะ ค่ะ เออเจ้าแรกเจ้าแรก
ที่ฟินมาก จริงๆสามเพราะเขาร่วมกันเราเป็นพี่น้องที่รักกันมากเจ้าแรก
เออ ค่ะ
มาน้ำซีฟู้ดโอ้
เออขอดู
เดลิเวอรี่
ขอดูหน้าพี่เขาก่อนเพราะว่านี่ ปีใหม่คนแรกที่โทรหานกไม่ใช่แฟน
เออ
สวัสดีค่ะน้องๆนะคะโอ้สวัสดีค่ะพี่ สวัสดีปีใหม่ค่ะอ้าวสวัสดีค่ะ
เอ๊ะใครวะน้อง
สั่งอาหารได้นะคะ คืออะไรวะ
พี่นกบอก
เปล่าพี่ก้องสั่งเป็นเขาเรียกว่าเป็น gift voucher ให้นกเออเขาเขารู้ว่านกชอบกินปูก็เลยจัดร้านนี้มาให้
อ่า นกนี่บอกว่าน้องรักมากเราบอกเฮ้ยปีใหม่อยากให้อะไรนก
เออ
นะทำงานด้วยกันทุกปีทุกปีทุกปีจนเรารู้สึกว่าอีนี่ชอบกินปูมาก
ค่ะ อืม
ไปหาปูที่ไหนดีวะ
อืมก็เลยเป็นร้านนี้
ไปร้านนี้แล้วพอดีพี่เขาน่ารักมากคือเขาเอาปูปูเขาเป็นเป็นจับเป็นคือกำลังดิ้นอยู่ในน้ำจับขึ้นมาแล้วก็สั่งให้พนักงานทำอ่ะแต่ตัวเองยืนสั่งอ่ะเร็วไหม
น่ารักมากจริง โอ้ เร็วเร็ว
เออ
แย่ฆาตกรนะคะฆาตกร
นะครับ มาน้ำซีฟู้ดขอเชิญครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอเชิญครับขอเชิญป้าแมวนี่ชื่อป้าแมวจากมาน้ำซีฟู้ดสะพานควาย
อ๋อ
follow เลย
สะพานควายอินสตาแกรม
รับรองน้ำจิ้มรส
เลิศ
จริงๆใช่ไหมนกวันนั้นท้องเสียนี่
อ่ะห้ารอบห้ารอบ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเจอตัวแล้วโอ้อาซ้ออาซ้อ
ขอบคุณนะคะได้เจอตัวแล้วสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ ตามได้เลยในอินสตาแกรมนะคะขอบคุณค่ะ
ตามอีกขอเชิญขอเชิญเอ้าวันนี้แต่งสวยทุกทีจะไม่ใช่อย่างนี้นะคะ
ขอบคุณ ขอบคุณมากค่ะ
โอเคมาน้ำซีฟู้ดค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เย้เย้เย้ขอบคุณครับ แล้วก็มีอีกท่านต่อไป
เออ อาหารของเราเยอะ
อาหารเราเยอะจริงๆนะฮะดูจากนักดนตรีนักร้องแล้วเนี่ยก็ตะกลาตะกลาพอสมควร
ค่ะ เดี๋ยวมีสามเจ้าเลย
อันนี้อาหารไทย
เออ
ไม่ใส่ชูรสทำเองทำที่
เออ
เออ
บ้านทำทานเองรสชาติรส
ค่ะ
ขนอเพียบนะฮะ
เออ
แต่ไม่ใส่ผงชูรส
ไม่ใส่ผงชูรสใส่ขนอครึ่งทองครึ่งทองนะฮะแต่อร่อยจริงๆอร่อยจริง
เออ เออ
คุณคิดดูไข่พะโล้หมูโคะ แห้งๆ
ไอไรเรา
ผ่ากลางผักชีโปะ
โอ้โห
ราดทานกับข้าวกล้องโอ้โห
โอ้โหสุขภาพมาก
สุขภาพมากนะฮะแล้วใส่สารกันบูดนิดนึงของ
ต้องเก็บไว้หลายวันต้องเก็บไว้หลายวัน
ขอเสียงปรบมือให้กับปินโตใบจากครับโอ้
เอ๊
ขอบคุณค่ะ
โอ้
โหวันนี้อร่อยมาก
อร่อยมากอร่อยมากเชิญค่ะ
มามาปินโตใบจาก
อร่อยมาก อันนี้พี่อยากบอกเลยเมื่อวานเนี่ยกิน
มา อร่อยไหม
กิน
อร่อยอร่อย
นมจีนเฮ้ยร้อย
นมจีน
ขนมจีนใช่
ละแรงนมจีนเนี่ย
นมจีนปลาลอยอย่างแรง
โอ้ร้อยร้อยปินโตใบ
นี่คนใต้ยอมรับเลยเพราะ
เออยอมรับ
เออ
ว่าคนกลับบ้านสามห่อ
เออพี่ตีเอากลับบ้านสามห่อสัก
หนูว่าแล้วทำไมหนูได้กินห่อเดียว
นั่นแหละสักเปรตนี่เอา
ขอบคุณค่ะ
อร่อยแรง
ปินโตใบจากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ปินโตใบจากบอกว่ายังไม่มีโลโก้
เออ
ก็เดี๋ยววันนี้ติดต่ออาจารย์เป็นหนึ่งทำโลโก้เลย
เออ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อาจารย์เป็นหนึ่งนี่ทำโลโก้งามมาก
จริงเหรอคะ
พุ่งทะยานเลยของดิฉันอลังการมากจริงๆพุ่งนี่จมูกหรือดัง
โอ้ย อาจารย์ค่ะนกอยากพุ่งมากจังเลย รบกวน เอ่อได้หมดได้หมดอาจารย์ค่ะเดี๋ยวรบกวนฝากเนื้อฝากตัวนะคะอาจารย์ค่ะ
เออ
อาจารย์บอกว่าเบอร์ไม่สวยแต่
รวยมากแต่นกเป็นรวยควงนะครับต่อไป
รวยมากเจอกัน ล้วงตลอดเลย
ไม่ใช่ อ่ะอันเราต่อไป
อ่ะ ค่ะ
อันนี้ขาดไม่ได้เป็นพี่ที่รักนะคะบอกว่าเนี่ยพอผมบอกว่าเอ้ยเนี่ยต้องการนู่นนี่นั่นพี่บอกได้เดี๋ยวพี่เซ็นเช็คให้เลย
โอ้ยจริงเหรอ
โอ้โห
ให้ทำงานนี้โอ้
ห้าร้อยบาทถ้วน
ฮะ สำหรับร้านนี้ อร่อย
ค่ะ
ต้องพูดว่าบรรยากาศ สุด
จริงเหรอคะขอดูตีนพี่
ชีชีนไม่ใช่ชีนชีนภาษาอังกฤษชีนบรรยากาศดีอาหารอร่อยนะครับและพวกเราเป็นครอบครัว
อ๋อเออเดี๋ยว อืม
ผมต้องพูดได้เลยว่าตรงนี้ก็ถือเป็นครอบครัวผมอีกครอบครัวหนึ่งขอขอบคุณพี่เมนต้าทาปัสบาร์ครับขอเสียงปรบมือให้พี่นุช
ขอบคุณค่ะ พี่นุชค่ะอ่าพี่นุชอันนี้
ครับพี่นุชพี่เล็กครับอ่าพี่ป้อมก็มานะครับนี่เป็นร้านถ้าเกิดใครได้ตาม
ขอบคุณค่ะ
follow ไอ จี กูกองไหม ไม่เอามาทำไม
นี่จะบอกว่าบรรยากาศที่ร้านดีมากไวน์อร่อยมากเคยพาแฟนไปกลับมาเลิกกันเลย
นี่นก ใช่ อ้าว
ไม่ใช่เพราะร้านเขาไม่ใช่เพราะร้านเขา
มันจะอร่อยยังไงวะ
เพราะ
ไม่ใช่เพราะร้าน
เออ
ว่า
พี่นุชเออ
พี่นุชครับขอเชิญพี่นุชครับคุณนุชนะครับจากพิเมนต้าครับขอบพระคุณครับเชิญครับพี่เชิญสวยมาเลยวันนี้
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่นุชค่ะ
วัน
ทุกที
สวย
นี้สวย
ไม่ใช่ชุด
มาก
มาก
นี้อีกเช่นกัน
ขอบคุณค่ะ
นะครับ ครับขอบคุณครับสปอนเซอร์หลักของเรา
ขอบคุณค่ะ ไปเยี่ยมชมร้านพี่นุชได้นะคะอยู่ที่ไหนพี่กอง
เออเราเยี่ยมชมได้อยู่ตรงอาคาร River City
ค่ะ
ตรงสี่พระยาท่าน้ำสี่พระยาใกล้ๆเลยบรรยากาศดีมากๆที่สำคัญเจ้าของร้านน่ารัก
สี่พระยา ดีจริงๆนะครับ
น่ารัก
มาก
น่ารักมากทานเท่าไหร่ไม่ว่าไม่ต้องจ่ายค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงๆค่ะ
พี่พี่พี่นุชโบกมือหย่อยๆแล้วนั่นน่ะ
เอาไม่ได้เอาไม่ได้
อ่า
ไม่ใช่ฮะ
นะพี่รุธน่ารักมากๆนะฮะอันดับต่อไปเครื่องสำอาง บี เอส ซี ครับพวกเราหน้าตาสวยงามขอบคุณครับ
เอ๊
บีเอสซี
เครื่องสำอาง บี เอส ซี แต่งผีให้เป็นคนค่ะ
อยู่เลยพี่สั่งเพอยู่ใน บี เอส ซี ไหม กลับแล้วนะครับไม่เป็นไร
พี่เขากลับไปหมดแล้วนี่จะบอกว่า skill การแต่งหน้าของพี่เขาขั้นเทพมาก
เพราะ
อืม
แต่งหน้าผีให้เป็นคนได้นี่ skill ของนกนี่คือในการในการแต่งหน้านกมันยากมากจริงๆนี่แต่งได้ขนาดนี้เนี่ยต้องขอเสียงตบมือพี่ๆเขาด้วยนะคะบี
ใช่พี่เข้าใจ บี เอส ซี คร
เอฟ ซีค่ะ
ั บเย้ เอาล่ะ
ค่ะ
ดอกไม้สวยๆในงาน
เออที่เราวนๆกันใช้เมื่อกี้นะคะ
ที่เราวนนั่นแหละเพราะว่านางเอามาแค่นั้นเออน่ารักมากคนนี้ต้องพูดได้เลยว่าเขาเป็นเพื่อนรักผมผมมีทุกๆครั้งทุกๆงานที่จะมีกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวกับดอกไม้ตอง
ค่ะ ค่ะ
เฮ้ยมีงบห้าร้อยไหวเปล่า อีดอกมาคำแรก มึงห้าร้อยมึงเอาไปทำอะไรได้เดี๋ยวนี้เด็กน้ำหลวงก็สักต้องพันหนึ่งแล้วนะ
ว้าย
ดู
วนวางว่ะ
วันวางวันวาง
เออ
นางน่ารักมากตอนนี้นางก็เป็นมือหนึ่งเลยนะครับแต่งให้กับนิตยสารมากมายได้แชมป์ของบ้านและสวนด้วย
เลิศ
ขอเสียงปรบมือให้กับ Thinking Boom ครับวันนี้กับดอกไม้สวยๆนะครับคุณตองมาเพื่อนรัก
เย้
ขอบคุณค่ะโอ้ยดอกไม้สีทองมาจากเขานี่เอง
เชิญ เออ ดอกไม้สวยแต่มึงมา
ขอบคุณนะคะ
อะไรเนี่ย
เชิญค่ะขอบคุณค่ะ
ดูหัวไปก่อน Thinking Boom ครับขอบคุณมากครับขอบคุณนะทั้งสองครับ
ขอบคุณค่ะสวยมากสวยมากขอบคุณค่ะ
รักเธออีกแล้ว
เร็วไปลง เป็นเพื่อนที่เรียนมาด้วยกันจาก ประถมนะฮะมัธยมขึ้นมาด้วยกันนะเริ่ม
ค่ะ เลิกคบ
เออ
เลิกคบงานนี้แล้วค่ะ
เหรอฉันตั้งแต่ฉันคบตั้งแต่ตอนที่แกยังไม่มีแฟนยังแฟนแกก็เพื่อนฉันนะ
อ่
อ่
เออ
า
า
เออมึงอย่ามามึงอย่ามา
เอาแล้ว
มึงอย่ามาแลกไอ้ตัวต่อเดี๋ยวนะ นะ โอเคขอขอบคุณนะครับสำหรับ Creative Industry สถานที่นะครับที่ Exclusive มากๆผมพูดได้เลยตอนแรกผมรู้จะจัดที่ไหนดีเอ๊ะที่ไหนดีที่นี่ ก็เป็นสถานที่ที่ดีที่หนึ่งนะครับสปอนเซอร์ให้เราด้วยวันนี้ขอขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
Creative ขอบคุณ
ขอบคุณ
ะ
มากครับมอบรับมอบ
มากนะครับ
โปสเตอร์ เออขอบคุณค่ะแกเสียงสูงคือตอนไหน
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แก้วนี่เป็นเพื่อนที่มหาลัยรักมากใช่
จริงเหรอพี่จริงแล้วเขารักมึงไหม
อ๋อสวัสดีค่ะ
ไม่รู้
เออ อ่ะเราดูดูดู ขอบคุณค่ะแค่ฝากฝากติดไว้ให้รกในห้องด้วย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ หมดหรือยัง
ยัง
หมดแล้ว
จริงเหรอ
จริงๆก็คือนอกนั้นเป็นผู้ใหญ่ที่วันนี้แค่ไม่ได้มาด้วยนะครับหลายๆท่านจากคุณทยาทิพย์สุวรรณนะครับครอบครัวทิพย์สุวรรณเดี๋ยวไปครอบครัวทิพย์สุวรรณหน่อยเออครอบครัวนรงเดชนะครับขอบคุณครับ
อ๋อ ค่ะ
หลายๆคนเลยวันนี้นะครับที่ส่งใจมาส่งทุกๆอย่างมานะครับแล้ววันนี้ได้มาร่วมทำบุญด้วย อันนี้พลาดไม่ได้ เราพูดไปแล้วสปอนเซอร์ใหญ่มากคนนี้ตัวใหญ่
อืม
โลโก้อลังการ
อืม
เออ
มาด้วยความร่ำรวย
อืม
เออ
แฝงด้วยตัวเลขแห่งโชคลาภ
โอ้โหอินมาก
โอ้โห
พูดอย่างนี้แล้วเป็นไงล่ะขอเชิญพบกับ วี ที อาร์ เขาเลยครับ
เออขอดูหน่อยดิ
ขอดูหน่อยที่ขอดูหน่อย